คุณคิดว่าในมุมมองที่เราคุยกันเล่นๆนอกสนามเนี้ย
ครับ
อะไรวะมันจะเป็นทีเด็ดให้เราพิชิตมังกรจีนเอาแบบคาบ้านการกลับมาในยุคของอิชิอิ
ครับ
คุณกลับมาเกมแรกผมจำได้เจอกับทีมชาติญี่ปุ่น
ครับผม
เล่าให้ฟังหน่อยทำไมโค้ชชาวญี่ปุ่น ถึงค่อนข้างเข้ากับนักเตะไทยได้ดีจริงๆ
ผมว่าด้วยวัฒนธรรมคนญี่ปุ่นเขาน่าจะอ่อมน้อมถ่อมตนด้วยครับเป็นคนที่เข้าหาคนไทยก่อนด้วยนะ
ในฟุตบอลไทยเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหมันมีความคาดหวังแล้วก็มันมีความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยมันอยากจะเห็นฟุตบอลไทยเนี่ยเข้าไปฟุตบอลโลกในรอบลึกๆอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
เทมองว่าตรงนี้ว่าเป็นยังไงฮะการไปเล่นฟุตบอลอาชีพ ที่เจลีกประเทศญี่ปุ่นยังอยู่ในหัวใจเจริญศักดิ์หรือเปล่าสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลง
โห
ปิยะพงษ์ยิงวันนี้นะครับผมอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับต้องบอกว่าโอ้โหขวัญใจใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้นะฮะอ่ะวันนี้สวัสดีนะครับเทเจริญศักดิ์ วงษ์กรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แตงโมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตวันนี้มาถามสักนิดนึงมาคุยกันหน่อยดีกว่าเพราะว่า
ได้เลยครับ ครับผม
สิ่งที่สำคัญที่สุดในวงการฟุตบอลนะไม่ใช่เฉพาะไทยนั่นก็คือ
ครับ
บอลโลก
อ๋อ ใครๆก็คาดหวังใครๆก็
ใช่ไหม
อยากฝันเห็นประเทศตัวเองได้ไปเล่นฟุตบอลโลก
ตอนเด็กๆอะเท่เป็นนักฟุตบอลป่ะตั้งแต่สมัยไหน
ใช่ครับก็ตั้งแต่ จำความได้คือดูฟุตบอลโลกดูฟุตบอลครั้งแรกก็คือฟุตบอลโลกเลยใช่ครับปีที่ฝรั่งเศสชิงกับอิตาลีที่ซีดานโดนใบแดงครับ
อ๋อเหรอ อ่า
คือนั่นคือครั้งแรกเลยที่ดูฟุตบอลกับคุณพ่อแล้วก็ชอบฟุตบอลตั้งแต่นั้นมาเลย
โอ้อะแล้วชอบใครอะตอนนั้นนะอ่ะถ้ามันอิตาลีฝรั่งเศสมันดูอันนั้น
โอ้ แน่นอนครับผมเชียร์ฝรั่งเศสอยู่แล้วเชียร์ตามคุณพ่อแล้วก็ขวัญใจคนเดียวก็คือเซเนดีซีดานครับ
โอ้โหนะฮะ
คือปีทองของเขาเลย
คือถ้าใคร
ใช่ครับ
ย้อนไปตอนนั้นไปดูได้ก็คือว่าซีดานนี่คือน่าจะเป็นสุดยอดลูกหนังนะ
โอ้โห แบบ ใช่ครับทั้งคลาสสิกทั้งนุ่มนวลแล้วก็ จินตนาการในการเล่นคือสุดยอดมากๆในตอนนั้น
เอาแสดงว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนชอบบอลสไตล์แบบคลาสสิกเหรอ
ผมอ่ะใช่ครับชอบบอลสไตล์คลาสสิกแต่พอมารู้ตัวเองทีคือเราแบบเป็นคนวิ่งเร็วเราชอบแบบชอบใช้ความเร็วเพราะว่าหลังจากนั้นอ่ะที่ผมติดตามซีดานเสร็จผมก็ชอบเริ่มชอบโรนัลโดแล้ว
อืม อ่า
เพราะว่าโรนัลโดก็ ช่วงกำลังขึ้นกับแมนยูใหม่ๆเลยอะไรเงี้ยใช่ครับแต่เชียร์แค่ส่วนตัวนะครับไม่ได้เชียร์แมนยู
อ๋อ <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วคุณคือสิงห์บลู
ใช่ครับเมื่อคืนเพิ่งโดนไป5-0ที่วันนี้โอ้โหน้ำตาคลอเลย
นะฮะ <laughs> ถ้าพูดถึงเชลซีสักนิดหนึ่งก่อนที่เราจะคุยกันในเรื่องของ
ครับ
part ฟุตบอลไทยเนี่ย
ครับผม
จริงๆแล้วเชลซีปีนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะ
ผมมองด้วยว่านักเตะ วัยรุ่นกำลังขึ้นมาใหม่แล้วก็ผมดูแล้วโปเชตติโน่น่าจะเอานักเตะชุดเนี้ยยังไม่ค่อยอยู่คือหลายๆคนก็อาจจะแบบเก่งแต่ว่าระบบการเล่นกับวิธีการที่โปเชตติโน่ต้องการอ่ะมันยังไม่เข้าล็อกแล้วก็มันยังไม่ลงเอยสักเท่าไหร่ใช่ใช่
อ่า อ่า นะฮะแต่ว่าขวัญใจคุณนิโคลัสแจ็กสันป่ะ
ไม่ใช่ <laughs> โอ้โหลายฮิมสเตอร์ลิงมา
<laughs> โอ้แต่ผมไปดูในสนามมานะ
โอ้โหผมยังอีก
ปีที่ผ่านมาเนี่ยปีเนี้ยที่ฤดูกาลที่ผ่านมาที่ผมไปดูมาเนี่ยผมไปดูไอ้แมตช์ที่แมนยูไปเยือนเชลซี
อืม อ๋อผมยังไปกดหัวใจให้อยู่เลยผมยังแอบอิจฉาแล้วโอ้โหช่วงนี้ภารกิจเยอะ
แล้วก็รับโชคเลย 4-3
อือหือ
โอ้โหเจ็บช้ำน้ำใจเหลือเกินอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
ก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่ามาถามถึงอย่างนี้ดีกว่าว่า
ครับผม
ใน ฟุตบอลไทยเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหมันมีความคาดหวังแล้วก็มันมีความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยมันอยากจะเห็นฟุตบอลไทยเนี่ยเข้าไปฟุตบอลโลกในรอบลึกๆอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
เท่มองว่าตรงนี้ว่าเป็นยังไงฮะสำหรับกระแสตรงนี้
ก็อย่างที่ทุกคนได้ทราบนะครับเพราะว่าด้วยอิชิเข้ามาทำด้วยแล้วก็นักเตะรุ่นหลังๆเนี้ยเขาก็ออกไปเล่นต่างประเทศเยอะแล้วก็บวกกับพวกตัวเก่าๆรุ่นพี่ที่ว่าอยู่กับทีมชาติมานานเงี้ยมันก็ทำให้แฟนบอลคาดหวังได้ครับแต่สิ่งสำคัญผมอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่ช่วงเวลาสั้นๆที่แบบว่าจะเห็นว่าชุดนี้เป็นชุดที่ดีหรือว่าชุดที่พร้อมแต่ว่าเราจะประสบความสำเร็จเลยมันก็ไม่ใช่ก็อย่างผมขอยกตัวอย่างอย่างอิชิบอกนะครับว่ากว่าญี่ปุ่นจะประสบความสำเร็จได้คือเราต้องทำแนวทางให้เดียวกันตั้งแต่
อืม อืม
เยาวชนขึ้นมา
อืม
30 ปี 40 ปีมันถึงจะเห็นผลแต่ว่าถ้าเราจะมาหวังผลเลยมันก็ค่อนข้างที่ยากเพราะว่าประเทศอื่นเขาก็ค่อนข้างที่จะพัฒนาด้วยครับผม
อืมนะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้คือสิ่งที่อิชิเขาพูดมาตลอดนะฮะว่าคือวิสัยทัศน์เขาเข้ามาอย่างแรกเลยนะโอ้โหเขาบอกว่าไม่สนใจเขาจะพาไทยไปบอลโลก
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับคือความตั้งใจของเขาดีมากๆทุกครั้งที่เขาประชุมเนี่ยน้ำตาเขาจะคลอเบ้าเลยเขาจะพูดถึงทีมชาติไทยว่าเขามีความตั้งใจแล้วก็เขาก็เห็นศักยภาพในคนไทยที่แบบอยากจะพาทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลกให้ได้ครับผม
อืม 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 อืมคือผมว่าเขาน่าจะมองเห็นแหละเพราะว่าเขาก็พูดเสมอนะว่านักเตะญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย มีความเข้าใจระบบวิธีการดี
ใช่ใช่ครับ
แต่สิ่งที่เราเหนือกว่าทำไมเขามองเรานะคนญี่ปุ่นมองเราว่าเฮ้ยเราเกมรุกเราดีกว่าเขาอะแต่เขาก็มักจะมองว่าจุดอ่อนเราคือเกมรับถูกไหม
ครับ ใช่ อืมใช่ครับเพราะว่า
เออ
ด้วยแท็กติกของแต่ละเกมอ่ะมันค่อนข้างที่จะยากและไม่เหมือนกันคือเราต้องมีวิธีการเล่นแล้วก็รูปแบบการเล่นที่มันชัดเจนแล้วก็บ่งบอกได้ว่าเราสามารถที่จะต่อสู้กับ
อืม
ทุกๆทีมได้ใช่ครับ
อืมนะครับอ่ะแต่ว่าขอย้อนอดีตสักนิดหนึ่งนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยเจริญศักดิ์
ได้ครับ
วงษ์กรณ์เป็นที่รู้จักนะครับ จากการที่เข้ามาติดทีมชาตินะครับในยุคของ
ครับ
อากิระนิชิโนะ
นิชิโนะใช่ครับ
ตอนนั้นเนี่ยทำไมมันถึงได้เข้ามาทีมชาตินะเพราะอะไรอยู่23
คือ อาจจะพ่วงต่อU23ด้วยก็คือนิชิโนะเขาก็
อ่า
จะดันนักเตะU23ชุดนั้นนะขึ้นมาเป็นหลักเพราะว่ามันก็หลายๆคนทั้งสุประโชคสุประชัยสุพนัทพวกอะไรเงี้ยมันก็
อืม
วัยที่ก็แบบกำลังเติบโตแล้วก็กำลังได้เล่นต่อเนื่องด้วยก็เลยได้ใช่มาพร้อมกันหมดเลยพอมันแสดงU23ผลงานดีก็เงี้ยเขาก็ดันขึ้นชุดใหญ่เลยใช่ครับ
มาพร้อมกันหมด อืม อืมแต่ว่าผลงานในสโมสรถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นคุณเล่นอยู่กับสมุทรปราการ
ใช่ครับตอนนั้นอยู่สมุทรปราการ
แล้วคนที่ทำให้คุณเนี่ยโด่งดังขึ้นมาในช่วงนั้นก็คืออิชิอิ
อิชิก็ใช่ก็คืออิชิเหมือนกัน
คุณทำได้10กว่าแอสซิสต์
14 assist ครับ
14 แอสซิสต์คือมันโคตรเยอะนะ
14 assist ใช่ใช่ครับก็อาจจะ อย่างที่ผมบอกพี่แตงโมครับอาจจะด้วยวิธีการเล่นที่มันตรงสเปคกันอย่างนิชิโนะเขาก็ระบบเดียวกันแผนเดียวกันกับอิชิมันก็ทำให้เราได้ต่อยอดง่ายขึ้นใช่ครับใช่
อืม อืม อืมอ่ะถ้างั้นผมถามต่อว่า อิชิอิกับนิชิโนะความด้วยเป็นญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะอย่างที่คุณบอกว่า
ครับ
มันเหมือนกันยังไงอะฮะ
สิ่งที่ผมบอกครับวิสัยทัศน์เขาจะเหมือนกัน
เช่นสมมติ
คือ เช่น ความเข้าใจแล้วก็ความเรียนรู้ที่แบบว่าไม่ทำตัวเหมือนน้ำเต็มแก้วพยายามบอกอะไรก็ทำตรงนั้นเพราะว่าสิ่งที่เขาบอกก็คือสิ่งที่เรายังขาดหายยังเติมเต็มไม่ได้แต่ถ้าเราเอาจุดตรงนั้นที่มาเติมเต็มในตัวเราผมว่ามันสามารถพัฒนาได้แบบก้าวกระโดดแล้วเร็วขึ้นกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยใช่ครับ
อืม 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 ทำไมโค้ชชาวญี่ปุ่น ถึงค่อนข้างเข้ากับนักเตะไทยได้ดีจริง
ผมว่าด้วยวัฒนธรรมคนญี่ปุ่นเขาน่าจะอ่อมน้อมถ่อมตนด้วยครับเป็นคนที่เข้าหาคนไทยก่อนด้วยนะ
ๆอืม อ๋อเหรอ
อย่างอิชิอ่ะถ้าเขาจะคุยกับนักเตะเขาเดินไปหานักเตะก่อนเลยเขาจะไม่แบบเรียกเข้ามาแต่แบบว่าถ้าหลังเวลาการซ้อมกันถ้าใครอยากคุยส่วนตัวหรืออยากคุยแบบสนทนาอย่างอื่นด้วยเงี้ยเขาก็สามารถคุยได้24ชั่วโมง
อืม ไปหาได้เหรอ
ไปหาได้ที่ห้องเขาบอกเลขห้องด้วยซ้ำแล้วก็ให้เราแบบเอาล่ามไปด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบอยากเรียนรู้กับคนไทยอยู่แล้วแล้วก็เขาอยากให้คนไทยเปิดใจเยอะๆแล้วก็กล้าพูดคุยกับเขาเยอะๆอะไรเงี้ยใช่ครับ
อ่า อ๋อ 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 อันนี้ก็คือเขาเหมือนกับว่ามันละลายพฤติกรรมนิดนึงนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เอ๊ะแล้วผมเคยได้ยินมาว่าเขาจะมีเขียนแบบเหมือนโน้ตว่าผมสงสัยอะไรแล้วก็เขียนไปแล้วโค้ชก็จะเขียนมา
ใช่ถ้าใครไม่กล้ามีถ้าใครไม่กล้าพูดโดยตรงบางคนไม่กล้าแบบพูดต่อหน้าอะไรเงี้ยสามารถเขียนโพยมาเลยเดี๋ยวเขารับแล้วเขาเดี๋ยวเขาเขียนกลับให้ด้วย
คนญี่ปุ่นมีอย่างนี้ใช่ไหม อ่า มันเคยมีคนเขียนไหม
มีครับเคยมีที่สมุทรปราการเคยมีครับ
อ๋อเหรอ
ใช่
สมมติยกตัวอย่างอาเทศเคยเขียนไหม
ผมไม่เคยเขียนแต่ผมมาส่วนตัวจะคุยกับอิชิทุกวันอยู่แล้วเพราะว่าเราสนิทสนมกันเพราะว่าทุกๆวันหลังการซ้อมอะไรเงี้ยมันสโมสรนะมันจะค่อนข้างมีเวลาเยอะมากกว่าทีมชาติใช่ครับมันก็ทำให้เราได้คุกคีกันตลอดทุกๆวันเราเจอหน้ากันทุกวันมันทำให้เราได้กล้าเปิดใจกล้าคุยกับโค้ชเขามันก็ทำให้เราได้ทำงานง่ายขึ้นแล้วก็เรียนรู้วิธีการที่เขาอยากจะสื่อสารกับนักเตะไทยมากขึ้นใช่
อ่า อ๋อ อ่าทีมชาติมันยุ่ง อืม อืม อ๋ออย่างนี้ถ้าผมเล่นไปเนี่ย ผมอยากรู้ว่าผมพลาดตรงไหนเกมเนี้ยเขาเปลี่ยนสมมติเขาเปลี่ยนตัวผมออกผมถามได้ไหม
ครับผม ถามได้เลยถามได้เลยเขาอยากให้ถามด้วยโค้ชญี่ปุ่นอยากให้ถามด้วยเขาไม่อยากให้เรา
เหรอ อ๋อเหรอ อ๋อ
มีสีหน้าที่ไม่พอใจหรือว่ามีอะไรค้างคากับโค้ชคือโค้ชอยากให้เราจบในเกมวันนั้นเลยคือถ้ามีอะไรก็พูดกันวันนั้นเลยเพราะว่าโค้ชญี่ปุ่นอ่ะเขาจะไม่ใช่สไตล์ด่าแต่เขาจะสไตล์แบบให้เหตุผลมากกว่าว่าทำไมผมต้องเอาคุณออกทำไมต้องเอาคนนี้ลงอะไรเงี้ยคือทุกอย่างที่เขาทำเขาค่อนข้างที่มามีเหตุผลใช่ครับ
อ๋อ อืมอืม อืม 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 มีเหตุผลหมด อ๋อมีหน้าแหละทุกคนมันก็เข้าใจได้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ อ่ะและการเล่นแบบญี่ปุ่นอะไรคือสิ่งที่ยากที่สุด
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่อง high pressing คือทุกคนสามารถเล่น pressing ได้แต่ว่าการที่เราจะให้ไปแบบเป็นทีมพร้อมกันเนี่ยค่อนข้างที่จะยาก
อืม
เพราะว่านักเตะไทยเราก็ผมไม่ได้มองว่าเราไม่ฟิตนะแต่เราฟิตแต่เราอาจจะไม่ถึงแบบยังไม่ถึงแบบ
อืม เลเวล
เลเวลที่ญี่ปุ่นเขาทำได้คือมันต้องมีความเข้มข้นมากกว่านี้คือความเข้มข้นมาจากไหนก็คือการซ้อมร่วมกัน
อ๋อ อืม แต่ผมพี่ก็เห็นว่าเราซ้อมหนักนะนักบอลไทยเดี๋ยวนี้ซ้อมหนักขึ้นเยอะนะ
ซ้อมหนักซ้อมหนัก ใช่ครับทุกวันเนี้ยพอโค้ชอิชิเข้ามาหรือว่าญี่ปุ่นเข้ามาทำเนี่ยผมค่อนข้างที่สังเกตว่านักเตะไทย
อืม
มีการ pressure มากขึ้น มีการ alert มากขึ้น
อืม
เพราะว่าถ้าคุณไม่แสดงให้เขายอมรับในสนามได้ก็ในสนามแข่งคุณจะไม่ได้เล่นแน่นอน
อืม ไม่ได้เล่นแน่นอน
เพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาเป็นคนข้างที่จริงจังมากๆใช่
อืม ตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมาใช่ครับ
เออนะฮะและสิ่งที่นักเตะไทยสมมติอ่ะไอ้ยากที่สุดเนี่ยคือเรื่องของการ pressing ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าอะไรที่แบบโหมาแล้วเจอโค้ชญี่ปุ่นรู้แน่ทำแล้วถูกใจแน่นอน
ก็คือน่าจะเป็นเรื่องการเล่นกับบอลเยอะ
อ่า
ใช่เขาก็จะไม่เน้นวิ่งแบบระยะไกลเยอะสักเท่าไหร่แต่เขาก็จะเน้นให้กับ
อ่า
การ control บอลการ pass บอลอะไรเงี้ย
อ่า
ค่อนข้างที่จะละเอียดเพราะว่า speed บอลเป็นสิ่งสำคัญมากๆแล้วก็การเล่นร่วมกันสำคัญมากๆใช่
อ่า เออนะฮะน่าสนใจมากนะครับ
ใช่ครับ
การไปเล่นฟุตบอลอาชีพ ที่เจลีกประเทศญี่ปุ่นยังอยู่ในหัวใจเจริญศักดิ์หรือเปล่า
โห แน่นอนครับอยู่ในหัวใจแล้วผมได้มีโอกาสไปซ้อมกับอุระวะกับวีระเทพกับเอกนิษฐ์ใช่
เออเออใช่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 
มันทำให้เราเรียนรู้เลยว่าการไปซ้อม2 อาทิตย์อะเหมือนผมได้อยู่2 เดือน
เฮ้ย
คือไปวันแรก
โอ้
คือไปวันแรกเขาไม่มีแบบหย่อนให้เราเลยก็มันตรงกับ concept ที่ทางนู้นเขาหยุดพอดีแล้วเขากลับมาซ้อมแล้วเขาก็ใส่หนักเลยวันแรก
โอ้โห
แล้วพวกผมเพิ่งไปถึง
เออเออ
แล้วก็อีกวันหนึ่งก็ซ้อมเลยมันก็ค่อนข้างที่จะ
อืม โหด
โหโหดวันแรกโหดมากวันแรกคือ
เออ วิ่ง
ซ้อมเกือบ 2 ชั่วโมงครึ่งอะ
เออโอ้โหซ้อมนานมาก
ซ้อมหนักมากแล้วซ้อมเช้า10 โมง
โอ้โห
โอ้โหคือพวกผมซ้อมเสร็จร้อนด้วยแล้วก็หนักด้วย
ร้อน เออ โอ้โห
มันทำให้เราวันแรกอะ ยอมรับเลยว่าเราเตรียมตัวยากมาก
อืมอืม
ยอมรับเลยว่ายากมากแต่พอหลังจา
อืม
กผ่านมาอาทิตย์แรกอะและเหลืออีกอาทิตย์นึงอะพวกผมซ้อมสบาย ยิ่งเรียนรู้เท่าไหร่ยิ่งปรับง่ายเท่าไหร่มันก็ซ้อมกับเขาง่ายขึ้นแล้วก็สนุกขึ้น
อืม อ้าวแต่พี่ว่านักเตะไทยอ่ะเอาจริงๆนะศักยภาพเรามันมีหลายอย่างนะแต่พูดถึงศักยภาพเราพี่ว่ามันถึงนะเว้ยเล่นในเจลีกเพราะว่า
ใช่ใช่ครับ ผมว่าเล่นได้
เออแต่ว่าอะไรที่มันยังเป็นกำแพงกั้นระหว่างที่เราไปยากอ่ะ
เล่นได้ อาจจะเป็นด้วย ตำแหน่ง
อ่า
ตำแหน่งที่เขาต้องการจริงๆเพราะว่า
อ่า
นักเตะญี่ปุ่นเขา
ก็เก่ง
เก่งเขาเก่งมากแล้วก็ขนาดที่ผมไปอุระวะขนาดนักเตะค่าตัวแพงอย่างโมเบิร์กเนี้ย
เออ
ยุคโรดิเกส
เออ
ที่เขาทำได้แชมเปี้ยนลีกอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ก็หลังๆเป็นเปลี่ยนเป็นกอซ่าก็ยังเป็นสำรอง เพราะว่าเขาต้องการที่แบบ อย่างว่าครับโค้ชแต่ละคนสไตล์นักเตะกับสไตล์แท็กติกที่เขาต้องการในแต่ละคนไม่เหมือนกัน ใช่ครับแต่ผมบอกเลยว่าอย่างเอกนิษฐ์อะสกอร์ซ่าชอบมาก
อืม เออเพราะอะไรเออผมถามนิดนึงว่าเพราะว่าตอนนี้สกอร์ซ่าไม่อยู่แล้วเหลือแต่สกอร์เบี้ยวแล้วแม่งลำบากแล้วตอนนี้
ชอบมาก ชอบมาก ใช่ <laughs> บุ๊กซ้อมดีมากตอนไปแล้วก็เล่นตัวเบอร์10ได้เก่งมากบุ๊กเป็นคนที่เล่นตัวเบอร์10เป็น playmaker ที่ญี่ปุ่นเขาต้องการจริงๆแล้วทีมอุระวะขาดหายพอดี
อ่ะผมถามไอ้คำว่าเล่นเก่งในสไตล์ที่คุณเห็นน่ะไอ้น้องบุ๊กเนี่ยทำได้อะมันเก่งยังไงหรือมันดียังไง
ครับ โอ้โห หนึ่งหนึ่งบุ๊กเป็นคน turn บอลที่ดี
อืมอ่ะพลิกได้
สองใช่ครับเป็นคนหาพื้นที่ดีแล้วสามเป็นคนจ่าย killer pass ที่ดีมากๆ
อ่าเราก็เลยได้เห็นในยุคสกอร์ซ่ามันทำได้
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่แต่สามคนที่ไปอ่ะลงเกมอ่ะโค้ชประทับใจทั้งสามคนเลยเพราะว่าเราได้มีการอุ่นเครื่องกับทีมมหาลัยแล้วก็ทีมชุดผมอ่ะเป็นทีมที่ชนะมหาลัยด้วย1-0 ใช่ครับ
อืมอืม อืม อืมอืมอืมนะฮะแต่ว่าพอมันเปลี่ยนโค้ชเนาะมันยากเนาะ
มันต้องทำใจอีกสักพักหนึ่งเพราะว่า
<laughs>
เพราะว่า อุระวะเขาเป็นทีมใหญ่ด้วยแล้วก็แฟนบอลเขาหนาแน่นมากๆอย่างบุ๊กอ่ะผมบอกเลยว่าน้องต้องต่อสู้ต่อนะอย่ายอมแพ้เพราะว่า
เออเออ เออ
อย่างน้อย
อยู่ได้ไหมยาว
ผมว่าน้องอยู่ได้ถ้าน้องแต่ถ้า
ๆมันอายุเท่าไหร่ 21 22
บุ๊กน้องผมประมาณ2 ปีครับบุ๊กเกิด 42
พอเท 27
ผม27บุ๊กน่าจะมา25
อ๋อ
ผมว่าบุ๊กยังได้เยอะต่อให้บุ๊กไม่อยู่อุระวะผมว่าทีมเจลีกทีมอื่นก็ต้องสนใจน้อง
เอออีกสักปีทนไปก่อน
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะว่าบุ๊กเล่นได้อยู่แล้วเล่นได้สบายก็คือแต่บุ๊กเป็นเด็กที่แข็งแกร่งอยู่แล้วครับผมเชื่อว่าน้องผ่านจุดนี้ได้ไปได้แน่นอนใช่ครับ
อืม อืมอ่ะมาต่อเรื่องของเรานะครับ
ครับผม
การกลับมาในยุคของอิชิอิ
ครับ
คุณกลับมาเกมแรกผมจำได้เจอกับทีมชาติญี่ปุ่น
ครับผม
เล่าให้ฟังหน่อยตอนนั้นกลับมาโอ้โหข่าวดังผมก็ตื่นเต้น
อ่า
ผมอะลงข่าวคุณผมบอกเลยว่าพอผมรู้ว่าอิชิอิเป็นโค้ชกูบอกเลยเท่มึงมาแน่นอนนะฮะ
ใช่ใช่ผมว่า <laughs> นอนมานอนมานอนนอน
นอนมานอนมาอยู่แล้วซึ่งตอนนั้นมันเป็นไงฮะ
ก็ อาจจะด้วยเราเคยทำงานร่วมกันแล้วก็อาจจะสนิทสนมกัน
เออ
ระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้แบบมากขนาดนั้นแต่ว่าอิชิรู้สไตล์เราแล้วก็การทำงานของเราก็ทำให้
อ่า มีคู่มือ
ใช่ก็เขารู้แหละว่าเราต้องการสิ่งนั้นให้ในสนามแบบไหนเขาต้องการแบบไหนเราก็ตอบแทนให้เขาแบบได้แบบนั้น
อืม อืม
เป็นเอาง่ายๆว่าผมเป็นคนที่แบบเล่นเล่นตามระบบที่โค้ชต้องการใช่ครับ
โค้ชสั่ง อ่านะฮะเราก็เลยเห็นแล้วเล่นกับญี่ปุ่นคุณเจอมินามิโนะ
ใช่ โอ้โหมินามิโนะ
เพราะว่ามันซ้ายซ้ายขวา
ริสึโดอันใช่ใช่หลายๆคนก็โหเก่งมากนะจุนยะอีโตะพวกอะไรเงี้ยเก่งมากเขาทำให้เห็นว่าไม่ว่าใครจะไปเยือนญี่ปุ่นที่สนามโตเกียวสเตเดียมนั้นคือเขาใส่เต็มร้อยจริงๆแล้วแฟนบอล
เออ แต่ว่าครึ่งแรกเราทำได้ดีมาก
ครึ่งแรกทำได้ดีมากๆเพราะว่าอาจจะด้วยช่วงเราเก็บตัวอิชิน้อย
เออ วันเดียว
ก็เลยต้องเน้นเกมรับเป็นหลักก่อนแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าญี่ปุ่นเขาคือทีมที่เป็นเล่นเกมรุกแล้วก็
เออ เออ
high pressing ดีมาก
คือถ้ามันจะบุกมันก็บุกอะใช่ไหมแต่ครึ่งแรกเขาก็ประมาณหนึ่ง
ใช่ใช่ เขา ก็ประมาณหนึ่งอาจจะด้วยส่งชุดสำรองลงก่อน
อ่าใช่มีเด็กด้วย
ใช่ใช่ครับแต่ใช่แต่พอครึ่งหลังมาก็5 เม็ดเลยค
<laughs>
รึ่งหลังโอ้โห
ไม่แต่ผมว่าไอ้ตรงนั้นน่ะเราเก็บตัวแค่2 วันด้วยแต่เราใช้ใจล้วนๆไง
ใช่ใช่ครับมัน ใช่ใช้ใจครับแต่ว่าถือว่าทำได้ดีไหมผมว่าแมตช์นั้นเป็นแมตช์ที่ผมประทับใจแมตช์หนึ่งเลยนะแมตช์ที่เจอญี่ปุ่นเพราะว่าทุกคน
ใช่ไหมใช้ใจ อืมอืม
แสดงให้เห็นอยากชนะญี่ปุ่นจริงๆแล้วก็ญี่ปุ่นเขาก็ยอมรับเขาก็มีคอมเมนต์ตามมาแหละว่าเราก็เล่นดีใช่ครับ
อืม อ่าแต่อิชิอิเขาบอกว่าเกมนั้นอ่ะมันเป็นเกมที่ทำให้ไทยเนี่ยเล่นทัวร์นาเมนต์ต่างๆโชว์ฟอร์มได้ดีในการเจอเกาหลีเพราะเกมนั้นเขาว่างี้
อืม ใช่ใช่ครับก็อาจจะด้วยเราเจอทีมที่มันแข็งเลยตั้งแต่เอเชียนคัพไปอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเจอ
แข็งเลย
แนวหน้าเอเชียหมดเลย
อ่า
มันก็เลยทำให้เราต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นแล้วก็ระบบการเล่นเพราะว่าแต่ละเกมอย่างที่ผมบอกพี่แตงโมอ่ะคือเราเจอนักเตะไม่เหมือนกันสไตล์ไม่เหมือนกันแล้วก็ความแข็งแกร่งความดุดันไม่เหมือนกันเราก็ต้องหาวิธีเพราะว่าก่อนแข่งแต่ละเกมเราจะมีดูวิดีโอของคู่แข่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ครับก็เลยต้องทำให้เราปรับวิธีการเล่นในแต่ละเกมค่อนข้างที่จะ
อืม อืมอืม
ให้มัน smooth ต่อเกมอย่างนั้นนะครับใช่
นะครับพอเล่นกับญี่ปุ่นเสร็จแล้วปุ๊บมาเอเชียนคัพก็เจอพวกลาดีฟซาอุเอ้ยมีทีมอะไรนะซาอุ
ใช่ใช่ใช่ โอมาน
โอมานอะไรพวกนี้เราก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะ
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แต่เกมที่น่าพูดถึงที่สุดนะฮะนั่นก็คือการเจอเกาหลีใต้พวกืเราไปคว้าแต้มมาจากเกาหลีใต้ได้
ครับผม อ ม ยังงงอยู่เลย ไปเอาแต้มออกจากโซลได้ไงผมยังงงอยู่เลย
<laughs> เฮ้ยแต่เราเล่นโคตรดีเลย
ใช่ใช่ครับวันนั้นยิ่งถ้าเราเจอทีมแข็งๆอ่ะเราเล่น high pressing ใส่เขาอ่ะผมว่าเราสู้ได้ใช่แต่ว่าเราจะยืนระยะได้90นาทีหรือเปล่าอันนั้นต้องอีกเรื่องหนึ่งใช่ใช่ครับ
เขาตกใจเหมือนกันนะ คุณเจอซอนเทิงมินเป็นไงฮะ
เก่งมากนะเขาน่ารักมากนะไม่ผมเข้าใจนักเตะเพราะว่าเราก็เป็นนักเตะเหมือนกันอ่ะเรา
มันผลักคุณอะ ตอนนั้นมันไม่มี friend อยู่แล้ว
ใช่ทุกคนมีอารมณ์ในเกมอยู่แล้วทุกคนเต็มที่เพื่อชาติอยู่แล้ว
สู้กันอยู่แล้ว อ่า อ่าอ่า
แต่ว่าผมอะไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าการเจอซอนอะผมตื่นเต้นนะเพราะว่าผมก็ปลื้มในตัวเขาเหมือนกันแล้วก็เขาก็เป็นแบบอย่างที่ดีหลังเกมเนี้ยเขาก็
เออ
friendly ขอบคุณแฟนบอลอะไรเงี้ยเขาน่ารักมากใช่ครับ
อ่า อ่า เกมที่สองอะมันมาไอ้นี่เปล่ามันมายิ้มให้คุณเปล่าคุณเลยใจอ่อนเปล่า
ใช่ครับ ตอนเดินจับมือเขาก็มาจับหน้าเขาคงจำได้แหละเอ้ย
เออ
อันนี้จะกอด
พี่กอดเออเออเออ
ผมเปล่าอะไรเงี้ย
นะฮะ
<laughs> ก็เป็น moment ที่น่ารักแล้วก็ประทับใจในตัวผมอีก
เออ
moment หนึ่ง
อะไรที่มันยากกับการเจอทีมอย่างเกาหลีใต้ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอะไรที่มันยาก
สิ่งที่ยากเลยผมว่ามันยังเรายังห่างกับเขาอีกเยอะ
แต่เราก็เสมอได้นะ
ด้วย เราเสมอได้ครับแต่ว่า
แต่มันห่างเหรอ
ใช่แต่ว่าถ้ามองในเกมสองอ่ะ เรายังห่างกว่าเขาอีกเยอะเพราะว่าเขาพวกเนี้ยด้วยเขาใช้ประสบการณ์เล่นเพราะว่าเขารู้แล้วว่า
อืม
เกมแรกไทยเล่นยังไงเกมสองเขาปรับเลย
อืม อืม
ปรับทั้งนักเตะปรับทั้งวิธีการเล่นการ control เกมอะไรทุกอย่างคือมันเขาเนี่ยเขาเรียกว่าประสบการณ์ของระดับยุโรป
อืม
ที่เล่นเล่นระดับสูงๆมาอะไรเงี้ยใช่ครับ
อืมอืมนะฮะแล้ว ทีนี้เนี่ยการเจอเกาหลีโอเคแหละมันอาจจะยากแล้วเราก็ได้มาแต้มถือว่าจริงๆ2เกม1แต้มเนี่ยเป็นเป้าหมายเราอยู่แล้ว
ครับ โอ้ยเป็นเป้าหมายเป็นเป้าหมายอยู่แล้วเพราะว่า
เป็นเป้าหมายอยู่แล้วมีแต้มก่อน
ไม่มีใครคิดหรอกว่าเราจะมีแต้มจากใช่เพราะว่ามันเป็นเกมที่ยากอยู่แล้ว
สักแต้ม ถูกไหม ยังไม่รู้เลยจีนกับ สิงคโปร์เขาจะมีแต้มหรือเปล่า
ก็ใช่ใช่ครับเพราะว่าเราไม่รู้อนาคตได้แต่ว่าสิ่งที่เราจะเตรียมตัวได้ดีที่สุดคือเตรียมตัวทีมเราเอง
ถูกไหมล่ะ เพราะฉะนั้นทีมชาติไทยเจอทีมชาติจีน
ครับผม
คุณมองว่าไงฮะ
ผมว่ายากนะยาก
อืม
แฟนบอลอาจจะมองว่าง่ายแบบเหมือนจีนไม่มีอะไรแต่ว่าเราก็ต้องเล่นแบบไม่ประมาทเพราะว่ามันเป็นเกมที่ตัดสินเลยถ้าเราใช่ต้องสามแต้มเพราะว่าถ้าเราไม่สามแต้มเราลำบากแน่นอน
ต้อง 3แต้ม อืม
เพราะต่อให้เราไม่มีไม่สามแต้มกับจีนแต่เรามาสามแต้มกับสิงคโปร์แล้ว
มันแทบจะเออ
แมตช์สุดท้ายจีนก็แทบจะไม่มีประโยชน์เพราะว่า ผมเช็คมาว่าเขาเอาสองทีมตัวนี้เขาไม่มีที่สามที่ดีที่สุดด้วยใช่คือเราต้องชนะไว้ก่อนเราต้องไปแบบต่อให้เป็นบ้านจีนก็จริงแต่ว่าเราไปต้องไปด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็ต้อง3คะแนนอย่างเดียวใช่ครับ
ถูกต้อง ชนะไว้ก่อนอยู่แล้ว เออ อืม อืม ก็ต้องบอกนะฮะว่าการเจอทีมชาติจีนเนี่ยเป็นอะไรที่ยาก
ใช่แล้วเขาเปลี่ยนสนามด้วย
เปลี่ยนสนามด้วยโอ้โหไปอย่างไกล
โอ้โหเราใช่แล้วเราไปต้องโอ้โหเราก็ไกล
แต่ผม คิดว่าทีมชาติไทยน่าจะจัดการโดยการที่ไม่ให้นักบอลเหนื่อยแน่นอน
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ผมว่า
เพราะมันเป็นเกมสำคัญบอลโลกมันสำคัญสุดแล้ว
สำคัญสุดแล้วใช่ครับผมว่านายกมาดามเขาน่าจะจัดการมาเรียบร้อยแหละเราก็แค่เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมที่จะลงไปสู้เท่านั้น
คุณคิดว่าในมุมมองที่เราคุยกันเล่นๆนอกสนามเนี้ย
ครับ
อะไรวะมันจะเป็นทีเด็ดให้เราพิชิตมังกรจีนเอาแบบคาบ้าน
นี่แหละครับทีมเวิร์คของเราผมว่าทีมเวิร์คของเราจะช่วยได้แล้วก็หัวใจ ของนักเตะไทยผมว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนเรื่องหัวใจแล้วก็เราก็ต้องการที่จะทำให้แฟนบอลประทับใจในทีมชาติไทยให้ได้ครับผม ครับผม
สุดยอดนะฮะอ่ะนี่ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวไปติดตามลุ้นกันส่วนเกมกับสิงคโปร์เนี่ย
ครับ ครับ
ผมว่าเอาเกมแรกก่อน <laughs> เอาจริง
เอาเกมแรกก่อนเอาจีนก่อนครับเดี๋ยวสิงคโปร์เราค่อยว่ากันแน่นอน
เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
สุดท้ายคุณอยากฝากอะไรถึงแฟนบอลไหมครับเพราะว่านี่คือ น่าจะเป็นจุดสำคัญที่สุดในฟุตบอลไทยและ ฟุตบอลโลกเนี่ยไอตอนนี้เพราะว่าถ้าเราชนะแล้วเราเข้ารอบอ่ะ
อืม
อีก1 ปีเต็มๆเราอยู่ในวงการในวงการฟุตบอลโลกตรงนี้อยู่ยาวๆ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับก็อยากจะฝากถึงแฟนบอล ชาวไทยของเรานะครับ ผมยังจำคำพูดของพี่เจได้อยู่เลยว่าต่อให้ทีมชาติไทยเหลือ 1%เงี้ยถ้าเราช่วยกันเราลงมือทำแล้วเราทำงานหนักอย่างน้อยเราก็ต้องมี 2% 3%ขึ้นมา เรายังไม่หมดลมหายใจแน่นอนครับเพราะว่านักเตะทุกคนก็อยากจะทำผลงานให้ดีกับแฟนบอลแฟนบอลก็เอาใจช่วยสนับสนุนกับนักเตะเราคือสิ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้นักฟุตบอลเราวิ่งแบบไม่มีหมดแล้วก็อยากจะเข้ารอบให้ได้ต่อให้เราไปเยือนจีนก็จริงแต่ว่าเราก็อยากจะคิดว่าเหมือนให้เราได้เล่นในบ้านเราเปลี่ยนบรรยากาศตรงนั้นให้มันเป็นแรงฮึกเหิมต่อแฟนบอลแล้วก็เป็นกำลังใจให้นักเตะของทีมชาติไทยชุดนี้ด้วยครับผม
เอาละครับนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะฮะขอให้โชคดีน้อง
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
ช่วยพวกเราด้วยในวงการฟุตบอลเอา3 แต้ม
เต็มที่แน่นอนถ้ามีชื่อนะครับ
<laughs> เฮ้ยต้องมีดิวะโอ้อะวันนี้ขอบคุณมากๆนะฮะอย่าลืมนะฮะติดตามกันด้วยนะฮะโดยการกดไลค์กดแชร์กด
โอเค
Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวส่วนวันนี้ผมเอาของมาให้เท่ด้วยนี่ผมทำเองนะฮะอย่างแรกก่อนเสื้อนะฮะ
โอ้โห โอ้โห ขอบคุณครับโอ้โหนี่
นะฮะฝากไว้ด้วยนะฮะ
ใส่เดี๋ยวเปลี่ยนใส่เลยได้ไหมไปซ้อม
โอ้โหคุณอวยเกินไปป่าวะ
<laughs>
<laughs> และนี่สุกายะอันนี้ผมทำกับแฟน
โอ้โห โอ้โหดีมากเลยครับ
นะครับ อันนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกัน
โห กล่องน่าจะแพงนะครับอันเนี้ย
ของ
อ๋อของโอเคโอเคได้ครับเดี๋ยวช่วยโปรโมทให้ด้วยเลย
ไม่เท่าไหร่ของดี คุณใช้ไปนะรับประกันได้เลยครับ
เป็นไงครับ
จากที่ปวดขาขวา
อ๋อหายเลย
หายไม่เอา
เอ้ย อ๋อ
ขาซ้ายปกติขาซ้ายปกติขาขวาหายอ่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อ๋อโอเคโอเคครับได้เลยโอเคครับสวัสดีครับ